เสียงหัวใจเต้นดังในค่ำคืนในรอยเท้าที่เราทิ้งไว้ จากแผ่นดินไทยสู่เวทีไฟ หมาป่าลุกขึ้น ไม่ยอมแพ้ พวกเราคือเลือดนักสู้จะแค่ไหนก็จะเดินต่อทุกเช้าที่ล้มทุกคืนที่รอ หายใจด้วยไฟ ทุกมันคือเลือดนักสู้จะแค่ไหนก็จะเดินต่อทุกเช้าที่ล้มทุกคืนที่รอฝึกจนเมื่อไหร แทนหยดน้ำตาไม่มีพวกเราหายใจด้วยไฟมันคือโอกาสสุดท้าย ไม่ใช่แค่ แต่มันคือฝันที่ส่งกลับมา ทั่วแสงไฟ สร้างมาเพื่อไม่ทุกที
สวัสดีครับวันนี้ผม ภูมิหมาป่าคันไซกับเพชรโกศลครับผมครับกรีนซึดะก็เอาเข็มขัดแชมป์โลกแล้วก็เข็มขัดแชมป์ภาคของ พี บี เอฟ ครับผมครับเอามาให้ค่ายทอแสงเทียนน้อยแล้วก็มาให้พี่ตู่ได้แล้วครับอ่ะเราไปหาพี่ตู่กัน เอามาให้พี่ตู่ได้ละ
ยัดไป ยัดไปยัดไป โอ้ย
ปักตรงไหนได้โมเสส ครับ มีที่ปักเลย
ตีไป
ครับก็เอาเข็มขัดมาให้พี่ตู่แล้วไงขอบคุณโมเสสมากๆขอบคุณมากๆที่ทำให้แบบว่าเอาจริงๆนะทำให้แบบสนได้แชมป์โลกนี่เอาจริงทอแสงเทียนน้อยเป็น เป็นเป็นหนึ่งในค่ายที่ทำให้สนได้แข็งแรงได้สนได้สนได้ประสบการณ์เยอะมากไงขอบคุณโมเสสมากขอบคุณมากครับผมครับ
ตี ตีไป